สวัสดีครับ ผมสุรชัย เอี่ยมละออ นักบัญชีเล่าธุรกิจ คลิปนี้ก็มาเล่าเรื่องต่อจากการวางแผนภาษีความมั่นคงของกิจการและความเสี่ยง กิจการเอาเงินออกอย่างถูกกฎหมายอย่างไร ระวังความผิดกฎหมายจากการซื้อประกัน Keyman เป็นเคสที่ผมเคยทำงานอยู่นะครับของมหาชน แล้วก็การตรวจสอบบัญชีก็จะพบความผิดของผู้ประกอบการที่ไปซื้อประกันนะครับให้กับ Keyman หรือผู้บริหารนะครับที่มีความสัมพันธ์ต่อองค์กรนะครับ ซื้อแบบไม่ถูกต้องตามหลักของกรมสรรพากรนะครับทำให้รายจ่ายกลุ่มนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าต้องซื้อให้กรรมการทั้งหมดนะครับ เป็นเงินเป็นหลักแสนนะครับแสนหรือหลายแสนนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่สามารถบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ โดยค่าใช้จ่ายทางบัญชีสามารถบันทึกได้ แต่ทางภาษีไม่สามารถบันทึกได้ ดูสไลด์นี้นะครับ เป็นหัวข้อหลักๆนะครับ ในการพิจารณาในการซื้อประกันนะครับ จากไม่ว่าจะเป็นซื้อจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร หรือว่าตัวแทนประกันนะครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ จะต้องมีความเข้าใจนะครับใน 7 หัวข้อที่ผมสรุปมา หากเขาเข้าใจแล้วให้เราทำปฏิบัติตาม 7 ข้อนี้ ท่านก็สามารถซื้อประกันจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร และก็ตัวแทนของท่านได้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจท่านอย่าซื้อนะครับ เพราะค่าใช้จ่ายที่ผมเกริ่นไปสักครู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะถือบริการบวกกับทางภาษี คือไม่สามารถใช้เป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้เลย ตั้งแต่บาทแรกนะครับ ถ้าอยากต้องการคำปรึกษานะครับ บริษัทผมก็มีบริการให้คำปรึกษานะครับ ติดต่อได้นะครับที่ CFO Talkbiz นะครับ มาดูกันนะครับว่าการซื้อประกัน Keyman นะครับ ทั้งก่อนและหลังจ่ายเงินนะครับ กิจการท่านต้องทำอะไรนะครับ ใน 7 ข้อนี้นะครับ ถ้าท่านซื้อถูกครบถ้วนใน 7 ข้อนี้ วินที่ 1 คือทางเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือตัวแทนประกันนะครับ ก็ได้ผลงานซึ่งก็เป็นการช่วยเหลือนะครับ เป็นให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร แล้วก็ตัวแทนประกันนะครับ เป็นการช่วยเหลือทางตรงและทางอ้อมนะครับ ให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ วินที่2เนี่ยบริษัทก็บันทึกค่าใช้จ่ายถูกต้องตามหลักของภาษีอากรด้วยนะครับ อันนี้วินที่2นะครับ วินที่3เนี่ยนะครับ Key man หรือผู้ระดับสูงหรือก็กรรมการหรือกับเจ้าของนะครับ หรือครอบครัวของเจ้าของเนี่ยก็สามารถ เอาเบี้ยประกันนะครับ หรือผลตอบแทนจากกรมธรรม์ต่างๆนะครับ ที่ได้รับใน ตามกรมธรรม์นั้นๆเนี่ย ถือเป็นผลประโยชน์ได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้อง ส่งคืนให้กับบริษัทนะครับ อันนี้นะครับเป็น3วินนะครับ อันนี้คือที่ผมเห็นแล้วก็ตรวจพบนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีกิจการเนี่ยจ่ายเงินนะครับ เสียทั้งเงินนะครับ แล้วก็ผิดกฎหมายนะครับ เสียความรู้สึกนะครับ ทั้งขึ้นทั้งล่องนะครับ อันนี้ ไม่ควรจะทำนะครับ ถ้าไม่มีความรู้นะครับ ผู้ขายนะครับ ผู้เสนอ ประกันเนี่ยไม่มีความรู้ ควรหลีกเลี่ยงไม่ควรจะทำนะครับ หาผู้รู้ดีกว่านะครับ หรือปรึกษาผมได้ นะครับ มาดูกันนะครับ สิ่งที่จะต้องมีใน7ข้อเริ่มจากข้อที่1นะครับ มีหลักสวัสดิการหรือระเบียบนะครับ ชัดเจนนะครับ ว่าสามารถ ให้หรือซื้อประกันนะครับ ให้กับตัว Key Man นะครับ ผู้บริหารสูงได้นะครับ เพราะว่าผู้บริหารระดับสูงแต่ละท่านนะครับทำคุณประโยชน์ของให้แก่บริษัทได้นะครับ ในการผลักดันให้บริษัท แล้วก็รับความเสี่ยงความผิดนะครับ ทางกฎหมายนะครับ จากผลงานที่ทำเข้าไปนะครับ ก็ มีควรจะมีการตอบแทนนะครับ ให้กับ ผู้บริหารในกลุ่มหรือว่า Key man ท่านนั้นกลุ่มนั้นได้นะครับ อันที่2นะครับ ในการ จะซื้อประกันให้กับผู้ระดับสูงนะครับ หรือว่ากรรมการนะครับ จะต้องมีการเข้าประชุมนะครับ รับรองนะครับ วาระนะครับ ต้องเขียนอย่างไรแล้วก็ชัดเจนนะครับ เขียนให้ชัดเจนแล้วก็อย่างไรด้วยนะครับ วาระการประชุมนะครับ มี เข้าที่ประชุมนะครับ มีทั้งเข้าที่ประชุมนะครับ ระดับของผู้ถือหุ้นนะครับ หรือเข้าประชุมระดับกรรมการบริหารนะครับ ถ้าเกิดกรณีที่เป็นบริษัทมหาชนก็จะเรียกว่าเข้าประชุมที่ผู้ก็เรียกว่าบอร์ดใหญ่นะครับ ถ้าบริษัททั่วไปเนี่ยเขาก็เรียกว่า คณะกรรมการผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ บอร์ดเล็กก็คือกรรมการบริหารนะครับ การเข้าประชุมบางเรื่องนะครับ ในการให้ซื้อประกันให้กับ ผู้ระดับสูงเนี่ยอาจจะเข้าบอร์ดใดบอร์ดหนึ่งก็ได้นะครับ หรือทั้ง2บอร์ด นะครับ อันนี้คือเขียนยังไงคือปัญหาเนี่ยครับ เขียนอย่างไรนะครับ เขียนให้ถูกต้องนะครับ บางทีเขียนไม่ถูกต้องก็ มีโอกาสที่จะถูกบวกกลับได้นะครับ อันที่3นะครับ อันนี้จะต้องมีความรู้นะครับ ทางด้านของงบการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ งบการเงินและก็การวิเคราะห์นะครับ อัตราส่วนนะครับเขาเรียกว่า เรโช นะครับ อัตราส่วนทางการเงินต่างๆ ให้พิจารณาหลักของสมเหตุสมผลนะครับ ในเม็ดเงินที่จะซื้อเข้าไปนะครับ ว่าซื้อเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ครับเป็นหลักที่ต้องพิจารณานั่นคือผู้ขายนะครับจะต้องมีความเข้าใจ งบการเงินนะครับ วิเคราะห์งบเงินเป็นนะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยเม็ดเงินที่จะต้อง จ่ายค่าเบี้ยประกันให้กับ Keyman ทั้งหมดนะครับ เรื่องที่ 4 นะครับ ผู้บริหารนะครับ จะต้อง ทำงานให้กับบริษัทจริงๆนะครับกำหนดตามตำแหน่งที่ตัวเอง ทำงานอยู่นะครับ อันนี้นะครับจะต้องพิสูจน์นะครับ พิสูจน์อย่างไรนะคือ question mark นะครับ ซึ่งผู้ขายเนี่ย จะต้องแนะนำนะครับให้กับ ผู้ซื้อนะครับว่า จะมีหลักฐานอะไรในการพิสูจน์นะครับว่า ผู้บริหารทุกท่านที่ซื้อนะครับ หรือที่บริษัทจ่ายเบี้ยประกันนะครับ ตามกรมธรรม์ต่างๆเนี่ย ทำงานให้กับจริงๆ มีหลักฐานอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 5 หลักฐานการจ่ายเงินต้องเป็นไปตามประมวลรัชดากร อันนี้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ ผู้ขายต้องแนะนำด้วยนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ กิจการเนี่ยนะครับ มีทางเลือกในการ ปฏิบัติในการหักภาษีหรือออกให้นะครับ จากรายได้นะครับของผู้บริหารระดับสูงหรือ Key man ที่บริษัทเนี่ยซื้อประกันนะครับ ให้กับผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะครับ นั้นกิจการมีทางเลือก 2 ทางคือ 1 นะครับ หักภาษีนะครับ 2 คือออกภาษีให้กับประกันทุกท่านนะครับ ซื้อลักษณะนี้คือต้องซื้อให้กับประกันทุกท่านนะครับ ไม่สามารถเลือกปฏิบัติได้ว่าซื้อให้กับครอบครัวกรรมการนอกไม่ซื้อให้นะครับ เพราะนั้นคือทางเลือกที่1ถึง2เนี่ยต้องระบุหรือกำหนดไว้นะครับในรายงานการประชุมนะครับ ก็ต้องเขียนไว้ในรายงานประชุมให้ชัดเจนนะครับว่า จะเลือกแบบไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดกรณีที่ออกให้นะครับ อันนี้นะครับพึงระวังนะครับ ต้องมีการคำนวณภาษีพิเศษนะครับคำนวณภาษีพิเศษ ลักษณะแบบไม่รู้จบนะครับ แล้วก็ควรจะพิจารณานะครับ หรือยื่นนะครับ ภาษีก้าวหน้าให้กับกรรมการด้วยนะครับ เพราะว่าการซื้อประกันบางครั้งเนี่ยเบี้ยประกันค่อนข้างสูงนะครับนั่นคือท่านประกันการเนี่ยก็จะมีภาระคือต้องเสียภาษีในอัตราก้าวหน้านะครับ ข้อที่ 7 ก็สำคัญนะครับ คือบางครั้งเนี่ยไม่มีการบันทึกบัญชี หรือบันทึกบัญชีแบบไม่ถูกต้องนะครับ มีการบันทึกบัญชีแบบข้ามปีนะครับ อันนี้ทำให้อาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะเสียสิทธิ์ในการถือเป็นค่าใช้จ่ายภาษีประจำปีนั้นๆนะครับที่เกิดขึ้น ขอให้นะครับผู้ประกอบการหรือเจ้าของเนี่ยพิจารณาทั้ง 7 ข้อนี้นะครับว่าการจ่ายเงินของท่านนะครับมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะไม่สามารถรับรู้ทางค่าใช้จ่ายทางภาษีได้จาก เบี้ยประกันทั้งหมดที่จ่ายไปนะครับก็สรุปจบท้ายอีกครั้งนะครับว่าการจ่ายเงินของท่านเนี่ยนะครับให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผู้ขายนะครับการ Key man นะครับต้องมีความรู้ทั้ง 7 ข้อนะครับ คือกรมธรรม์อันอื่นๆเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยกังวลใจนะครับ ในแง่ของผู้สอบบัญชีนะครับ แต่ประกัน Keyman เนี่ยผมมีความกังวลใจนะครับว่าการปฏิบัติต่างๆเนี่ยจะไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็ให้เลือกนะครับเลือกหานะครับคนที่มีความรู้จริงๆนะครับ แล้วก็แนะนำด้านที่ถูกต้องนะครับ ให้ซื้อประกันหรือจ่ายเงินประกันเนี่ยสมเหตุสมผลนะครับ ตามข้อ3นะครับที่ผมบอกไป ตรงนี้คือสำคัญค่อนข้างจะมากนะครับว่าการจ่ายเงินเนี่ยนะครับแต่ต้องมีทักษะในการวิเคราะห์ของเงินเป็นนะครับ มีการวิเคราะห์เรโชเป็น แล้วก็สมเหตุสมผล บางทีเนี่ยบริษัทไม่มีกำไรหรือกำไรน้อยมาก แต่ จ่ายค่าเบี้ยประกันเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับผู้ถือหุ้นนะครับ หรือเจ้าของนะครับ ในผลประโยชน์จากกรมธรรม์อันเนี้ยมินเมนะครับ นี่คือค่อนข้างจะมินเมซึ่งอาจจะถูกนะครับ ยกค่าใช้จ่ายนั้นก้อนทิ้งนะครับ อันนี้คือสำคัญนะครับ ก็ให้เน้นนะครับผู้ขายนะครับ หาผู้ขายที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงนะครับ การจ่ายเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์เนี่ย จะถือว่า win-win นะครับ ทั้ง3 win นะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ